ฉันชื่อ Pikachu และคนมักจะเรียกกันว่า ยอดนักสืบ ฉันอยู่และทำงานที่รามซิตี้แห่งนี้ ที่ซึ่งมนุษย์และโปเกมอนอยู่เคียงข้างกัน ทุกๆคนรักที่นี่ และกาแฟที่โคตรจะโดดเด่น และเมื่อฉันยุ่งกับการไขคดีที่สุดแสนจะยากแล้ว ฉันต้องตามหาผู้ช่วยที่หายไปของฉันแฮร์รี่ หมอนั่นคงไม่ได้เดินในสวนสาธารณะหรอกนะ หืมอยากรู้เกี่ยวกับฉันมากกว่านี้เหรอ ก็ได้ก็ได้ ฉันว่าฉันคงบอกให้ได้อีกสักนิด อย่างแรกนี่ทิม เขาคือคู่หูของฉันนะตอนนี้ เพราะเหตุผลบางอย่างทิมเลยสามารถเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดได้ แม้ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ และชายที่อยู่ตรงนี้คือแฮร์รี่ เขาคือพ่อของทิม ถ้าเธอเชื่อนะ จากนั้นก็แม่ของทิมไอรีน และน้องสาวคนเล็กโซเฟีย จากนั้นก็เรเชล ใครจะติดต่อกับทิมได้ คุยกับเรเชลสิ ไม่สิต้องพ่อเขาฮาวเวิร์ด เขาคือนายกของรามซิตี้แห่งนี้ แต่ฉันแทบจะไม่ได้เกาสิ่งที่น่าสนใจกับผู้คนแถวนี้เลย เอาละให้ฉันได้อธิบายสิ่งที่น่าสนใจระหว่างฉันกับทิมดีกว่า เมื่อไรก็ตามที่มีเหตุเกิดขึ้น ทิมคุยกับผู้คน ส่วนฉันคุยกับโปเกมอน แล้วเราทำงานด้วยกันใช้แฟ้มเก็บคดีของเราเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เมื่อสำรวจสถานที่เราก็ค่อยๆหาทุกอย่าง แม้แต่มืออาชีพยังต้องทำใจให้สบาย เธอสามารถนับเลยเลยว่าพวกเราปิดไปแล้วตั้งกี่คดี โอ้ใช่ บางครั้งโปเกมอนของคนอื่นก็มาช่วยเราไขคดีได้ ยกตัวอย่างเช่นกาดี้ เธอสามารถตามรอยกลิ่นด้วยจมูกที่อ่อนไหวได้ และฮิฮิดารุมะ สามารถทำลายสิ่งกีดขวางตรงหน้าด้วยหมัด สามารถยืมมือโปเกมอนมาได้ทุกชนิด โอ้ นี่ฉันลืมไปได้ไงเนี่ย ร้านกาแฟไฮแฮทเป็นกาแฟเฮาส์ที่โด่งดังมากในรามซิตี้ และผู้จัดการสุดแจ๋ว โอ้แก้วแรกในยามเช้าโคตรจะตรงจุด หืมดูเหมือนปัญหาจะลอยมาถึงที่ เราแทบไม่ได้พักเลย ดูท่าว่าจะมีอีกปริศนาบิ๊กเบิ้มที่ต้องไขในเมืองนี้ซะแล้ว เธอต้องรีบตามหาแฮร์รี่เดี๋ยวนี้ ถ้าเธออยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอต้องรอจนถึงวันที่ หก ตุลาคม โอเค ทำไมเป็นวันนั้นน่ะเหรอ ยังไม่ชัดเจนอีกหรือไง เพราะมันเป็นวันวางจำหน่ายของยอดนักสืบ Pikachu กลับมาแล้ว ไว้มาไขปริศนาด้วยกันนะ